ดูก่อนมาคันธิยะ เปรียบเหมือนบุรุษตามืดบอดมาแต่กำเนิด เขาจะมองเห็นรูปทั้งหลาย ที่มีสีดำหรือขาว เขียวหรือเหลือง แดงหรือขาบก็หาไม่ จะได้เห็นที่อันเสมอหรือขรุขระก็หาไม่ จะได้เห็นดวงดาวหรือดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็หาไม่ เขาได้ฟังคำบอกเล่าจากบุรุษผู้มีตาดีว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญ ผ้าขาวเนื้อดีนั้น เป็นของงดงามปราศจากมลทิน เป็นผ้าสะอาดมีอยู่ ดังนี้ บุรุษตาบอดนั้น จะพึงเที่ยวแสวงหาผ้าขาวอยู่ ยังมีบุรุษผู้หนึ่งลวงเขาด้วยผ้าเนื้อเลวเปื้อนเขม่าว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญ นี่เป็นผ้าขาวเนื้อดีเป็นของงดงามปราศจากมลทิน เป็นผ้าสะอาดสำหรับท่าน ดังนี้ บุรุษตาบอดก็จะพึงรับผ้านั้น ครั้นรับแล้วก็จะห่ม ในกาลต่อมา มิตรอมาตย์ญาสาโลหิตของเขา เชิญแพทย์ผ่าตัดผู้ชำนาญมารักษา แพทย์นั้น พึงประกอบซึ่งเภสัช อันถ่ายโทษในเบื้องบน ถ่ายโทษในเบื้องต่ำ ยาหยอด ยากัดและยานัด เพราะอาศัยยานั้นเอง เขากลายเป็นผู้มีจักษุดี พร้อมกับการมีจักษุดีขึ้นนั้น เขาย่อมละความรักใคร่พอใจ ในผ้าเนื้อเลวเปื้อนเขม่าเสียได้ เขาจะพึงเป็นอมิตร เป็นข้าศึกผู้หมายมั่น ต่อบุรุษผู้ลวงเขานั้น ถึงกับเข้าใจเลยไปว่า ควรจะปลงชีวิตเสียด้วยความแค้น โดยกล่าวว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายเอ๋ย เราถูกบุรุษผู้นี้คดโกง หลอกลวง ปลิ้นปลอก ด้วยผ้าเนื้อเหลวเปื้อนเขม่ามานานนักหนาแล้ว โดยหลอกเราว่า ดูก่อนบุรุษผู้เจริญ นี้แลเป็นผ้าขาวเนื้อดี เป็นของงดงามปราศจากมลทิน เป็นผ้าสะอาดสำหรับท่าน ดังนี้ อุปมานี้ฉันใด ดูก่อนมาคันธิยะ อุปไมยก็ฉันนั้น เราแสดงธรรมแก่ท่านว่า อย่างนี้เป็นความไม่มีโรค อย่างนี้เป็นนิพพาน ดังนี้ ท่านจะรู้จักความไม่มีโรค จะพึงเห็นนิพพานได้ ก็ต่อเมื่อท่านละความเพลิดเพลินและความกำหนัดในอุปทานขันธ์ทั้งห้าเสียได้ พร้อมกับการเกิดขึ้นแห่งธรรมจักษุของท่านนั้น อนึ่ง ความรู้สึกจะพึงเกิดขึ้นแก่ท่านว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายเอ๋ย นานจริงหนอ ที่เราถูกจิตนี้คดโกง หลอกลวง ปลิ้นปลอก จึงเราเมื่อยึดถือ ก็ยึดถือเอาแล้ว ซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร และซึ่งวิญญาณนั่นเทียว เพราะความยึดถือของเรานั้นเป็นปัจจัย จึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้